สวัสดีครับ เตะติดเทรนขอนำเสนอ คลิปนี้บอกเลยครับว่าเดือดทุกประเด็น อ่านเสียงแฟนจีนก่อนเกมชี้ชะตา ยิ่งพูดยิ่งเห็นชัดว่าเขากลัวไทยU23 มากกว่าที่คิด ฟังจากปากกุนซือจีนเองที่ย้ำชัดว่าไทยคือเกมงานหินก่อนลงสนามเย็นนี้ และอีกเรื่องที่แฟนบอลเถียงกันสนั่นนะครับ บอลโลกเขาเล่น11คน แต่ไทยจัด7คนชิงแชมป์เอเชียคิดยังไงกันแน่ 3 เรื่อง 3 อารมณ์ แต่ทุกเรื่องคือคำถามใหญ่ของฟุตบอลไทยตอนนี้ครับ ทั้งหมดนี้ครับอยู่ในคลิปนี้ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย แฟนจีนเสียงแตกก่อนเกมชี้ชะตา ยิ่งพูดยิ่งกลัวไทยU23 มากกว่าที่คิด รู้ไหมครับ เกมนี้คนที่ดูนิ่งๆไม่ใช่ไทย แต่คือแฟนบอลจีน เพราะยิ่งอ่านคอมเมนต์นะครับ ยิ่งเห็นได้ชัดว่าจีนไม่ได้มั่นใจ และไทยไม่ใช่ทีมที่เขาอยากเจอในเกมแบบนี้เลย ก่อนเกมชี้ชะตานะครับ AFC U23 เอเชียนคัพ 2026 กลุ่ม D ณ สนามอัลซาบับคลับสเตเดียม 14 มกราคมครับ วันนี้เวลา 18:30 น.ถ่ายทอดสดทาง BG Sport ทาง YouTube ครับ เงื่อนไขชัดมากครับ ไทยต้องชนะเข้ารอบ 8 ทีมทันที เสมอหรือแพ้จบเส้นทาง และนั่นแหละครับ คือเหตุผลที่แฟนจีนเริ่มอยู่ไม่สุข ถ้าไปดูคอมเมนต์ทางฝั่งจีนเนี่ยครับ โทนมันออกแบบนี้เลยครับ จีนห้ามประมาทเด็ดขาด ไทยเร็ว และสวนกลับอันตรายมาก แค่เสมอก็เข้ารอบก็จริง แต่คิดแบบนี้ทีไรพังทุกที ไทยไม่ใช่ทีมอ่อน ผลงานกับอิรักและออสเตรเลียพิสูจน์มาแล้ว ประโยคพวกนี้แหละครับ มันบอกว่าแฟนจีนไม่เชื่อใจทีมของตัวเอง และยอมรับตรงๆว่าไทยพัฒนาขึ้นจริง จุดที่แฟนจีนกลัวมากที่สุดนะครับ มีคอมเมนต์หนึ่งที่โคตรตรงใจเลย โดยบอกว่าเกมนี้มีความกดดันอยู่ฝั่งจีน ส่วนไทยคือเกมหลังพิงฝา แฟนจีนมองว่าไทยไม่มีทางถอยครับ ไทยจะเล่นดุดัน ไทยจะใส่สุดตั้งแต่นาทีแรก อีกประโยคที่แทงใจมากเลยก็คือ ถ้าจีนเสียประตูก่อน เกมจะลำบากทันที แปลเป็นไทยให้แรงขึ้นเลยคือ จีนกลัวโดนนำ จีนกลัวเกมไหล จีนกลัวใจเองแตก แน่นอนครับ ก็มีแฟนจีนบางส่วนยังมั่นใจ โดยบอกว่าผมทำนายจีนชนะไทย2-0 แต่สังเกตดีๆนะครับคำว่าห้ามประมาทโผล่แทบทุกคอมเมนต์ มันไม่ใช่บรรยากาศของทีมที่คิดว่าชนะง่ายเลยแม้แต่นิดเดียวครับ เกมนี้ครับ ถ้าดูจากอารมณ์แฟนบอลไทย เท่ากับใจสู้บวกกับไม่มีอะไรจะเสีย จีนเท่ากับกดดัน แบกความคาดหวัง และในฟุตบอลหลายครั้งนะครับ ทีมที่กลัวพลาดมักพลาดก่อน และแฟนบอลแหละครับ คุณคิดว่าใครกดดันกว่ากันไทยหรือจีน ถ้าไทยยิงก่อนเกมนี้จะพลิกไหม หรือสุดท้ายจีนจะผ่านเกมหลังพิงฝาไปอีกครั้ง คอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ จีนพูดไม่กล้าแรง กุนซือย้ำไทยงานหินก่อนเกมชี้ชะตาเย็นนี้ รู้ไหมครับ ทีมที่บอกว่าแค่เสมอก็พอ มักเป็นทีมที่กดดันที่สุด และวันนี้ครับฝั่งที่พูดคำว่าห้ามประมาทไทย ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ใช่แฟนบอลครับ แต่คือกุนซือของทีมชาติจีนเอง ก่อนเกมครับ อันโตนิโอ กุนซือของทีมชาติจีนU23 นะครับ ให้สัมภาษณ์กับสื่อจีนด้วยโทนที่ระวังสุภาพและให้เกียรติไทยมากผิดปกติ เขาพูดชัดว่าทีมชาติไทยเป็นคู่แข่งที่งานหิน และเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม พร้อมย้ำว่าแม้จีนจะต้องการเพียงแค่เสมอ แต่จำเป็นต้องรักษาความเยือกเย็น และห้ามประมาทโดยเด็ดขาด ประโยคนี้ฟังดูเหมือนคำเตือนให้กับลูกทีมตัวเองครับ สิ่งที่จีนกลัวจริงๆนะครับ สื่อจีนรายงานเพิ่มอีกว่ากุนซือจีนจับตาผลงานของไทยเป็นพิเศษ เสมออิรัก 1-1 เคยขึ้นนำออสเตรเลีย 2 เกมนี้ทำให้เขามองว่าไทยชุดนี้ดูแคลนไม่ได้ นี่ไม่ใช่คำพูดปลอบใจสื่อ แต่คือการยอมรับไกลๆว่าไทยมีศักยภาพพอที่จะสร้างปัญหา ด้านหวังยี่ตงนะครับ กองหน้าดาวรุ่งความหวังของจีน ให้สัมภาษณ์กับ China Sport ว่าการเจอไทยไม่ใช่งานง่าย ทุกคนรู้ดีว่าฟุตบอลไทยพัฒนาขึ้นมาก และประโยคที่แรงที่สุดเลยก็คือ ไทยมีความกระหายสูงมาก แปลเป็นภาษาบอลชัดๆเลยก็คือ ไทยไม่มีอะไรจะเสีย และทีมแบบนี้อันตรายที่สุด ภาพเกมนี้ชัดขึ้นเรื่อยๆครับว่าไทยใส่ชุดไม่มีทางเลือก จีนระวังตัวแบกแรงกดดัน ถ้าไทยทำให้จีนต้องคิดเยอะ ถ้าไทยยิงนำได้ก่อน เกมนี้อาจจะไม่เป็นอย่างที่จีนวางแผนไว้เลยครับ และแฟนบอลล่ะครับ คิดว่าคำพูดของกุนซือจีนจะสะท้อนความกลัวจริงไหม ถ้าไทยยิงก่อนจีนจะรับมือไหวหรือเปล่า เกมนี้จะวัดกันที่ฝีเท้าหรือหัวใจล้วนๆ คอมเมนต์มาคุยกันครับ บอลโลกเขาเล่น 11 คน แต่ไทยจัด 7 คนชิงแชมป์เอเชีย คิดยังไงก่อน ยอมรับตรงๆเลยนะครับว่าเวลาผมอ่านข่าวนี้จบนะครับ ผมไม่ได้ตื่นเต้น แต่ผมงงเป็นร้อย ประเทศเป็นเจ้าภาพ แต่เราดันเลือกจัดบอล 7 คน ชิงแชมป์เอเชีย ถามหน่อยครับ มันตอบโจทย์อนาคตบอลไทยตรงไหน ประเทศไทยเตรียมจัดเป็นเจ้าภาพฟุตบอล 7 คนชิงแชมป์เอเชียที่จังหวัดสงขลา มีทั้งหมด 12 ชาติร่วมกันนะครับ ไทย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย เมียนมา อินโดนีเซีย สิงคโปร์ เวียดนาม จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อินเดีย และอิหร่าน โครงการนี้ผ่านการอนุมัติคณะกรรมการกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาตินะครับ ภายใต้แนวคิดการท่องเที่ยวและกีฬาที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยอันน่าทึ่ง แข่งคาดว่ากลางปีครับ และฝั่งไทยอาจจะส่งทีมร่วมแข่งขัน 4-5 ทีม ขอพูดตรงๆแบบแฟนบอลนะครับ ฟุตบอลหลักของบอลโลกคือ 11 คน ระบบแท็กติก การยืนตำแหน่ง ทุกอย่างพัฒนาไปเพื่อ 11 คน แต่ไทยกลับเอางบมาจัด 7 คน ระดับเอเชีย ถามจริงเถอะครับ มันต่อยอดทีมชาติชุดใหญ่ได้ยังไง มันพัฒนาระบบเยาวชนยาวตรงไหน ในขณะที่เวียดนามนะครับลงทุนลีกเยาวชนจริงจังสร้างโครงสร้าง11คนตั้งแต่รากวันนี้เขาไปไกลกว่าเราแล้วพูดแบบไม่โลกสวยนะครับบอล7คนมันคือสนามเล็กผู้เล่นน้อยระบบคนละโลกกับบอล11คนมันอาจจะสนุกก็จริงครับมันอาจจะดูง่ายแต่มันไม่ใช่แกนหลักของฟุตบอลสากลเห็นกระแสบอลเจ็ดสีมาดามครับคนดูเยอะก็จริงแต่เอากระแสมาเป็นนโยบายระยะยาวอันนี้อันตรายครับแล้วคอยดูนะครับว่าเรื่องกรรมการมาตรฐานการแข่งขันดราม่าหน้างานบอล7คนเสียงบนเรื่องผู้ตัดสินมันมาแน่ครับไม่ต้องเดาคาดการณ์ครับงานนี้อาจจะได้ภาพสวยได้ข่าวดีได้ตัวเลขท่องเที่ยวแต่ถามครับว่าบอลไทยจะดีขึ้นไหมทีมชาติแข็งขึ้นหรือเปล่าผมว่ายังตอบไม่ได้เลยครับถ้าเอางบก้อนนี้ครับไปจัดลีกเยาวชน11คนให้จริงจังทั่วประเทศผลลัพธ์ระยะยาวมันอาจจะคุ้มค่ากว่านี้เยอะครับและแฟนบอลล่ะครับคิดว่าบอล7คนมันตอบโจทย์อนาคตไทยจริงไหมหรือแค่เกาะกระแสจัดงานให้ดูดีถ้าเลือกได้คุณอยากให้งบนี้ไปลงที่ไหนทัวร์นาเมนต์หรือโครงสร้างเยาวชนคอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาปิดท้ายกันที่ต่อพิฆาตนะครับคว้าตัวโกกิซึคากาวะเสริมแกร่งแดนกลางทัพต่อพิฆาตครับปิดดิวมิดฟิลด์ชาวญี่ปุ่นเข้ามาร่วมทีมส่งท้ายตลาดเลข2มีรายงานจากเพจเจวรปัตรนะครับว่ามีทาง PG ประจวบ FC เตรียมคว้าตัวโกกิซึคากาวะกองกลางจาก FC โตเกียวมาร่วมทีมนะครับเพื่อเตรียมลุยศึก BYD ซีเรออนซิกลีกวันฤดูกาล 2025 เลข 2 โดยทางมิดฟิลด์ในวัย 31 ปีครับพบประสบการณ์จากสโมสรแดนประดิษฐ์มาอย่างโชกโชนอาทิฟาเจียโน โอกายาม่า มัตสึโมโตะ ยามานางะ ฟูจิ คาวาซากิฟอนตาเล่ แชมป์เจลีก 2021 FC โตเกียว โตเกียวซังงะ และล่าสุดกับมิโตะฮอลลีฮอกสำหรับโกกิซึคากาวะนะครับจะเป็นนักเตะใหม่รายสุดท้ายที่ทาง PG ประจวบนะครับจะเสริมทัพเข้ามาร่วมทีมในตลาดซื้อขายเลข 2 นี้ แฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับชวนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ